มนตรีครับพี่มนตรีมองว่าทำไม พรรคอิสลามถึงอยากยื่นกฎหมายหมิ่นศาสนาฮะแล้วเขาบอกว่าทำเพื่อทุกศาสนาเนี่ยในความเห็นของพี่มนตรีเนี่ย สนับสนุนร่างนี้ไหมครับ
ไม่สนับสนุนครับคือถ้าเกี่ยวกับอิสลามนี่ เป็นที่ไม่น่าไว้วางใจสำหรับผมครับผมคิดว่ามัน ออกกฎหมายแต่ละฉบับนี่เราไม่ไว้วางใจนะครับคือไม่สบายใจ คือไม่ควรให้เล่นการเมืองเลยอิสลามเพราะว่า ออกกฎหมายแต่ละฉบับนี่คือมาสร้างปัญหาให้ประเทศชาติทั้งนั้น และไม่ควรที่จะมาเล่นการเมือง จุดมุ่งหมายของการออกกฎหมายฉบับนี้คิดว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้ง คนต่างศาสนามากกว่าครับคือไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรได้กับ คำสอนคำอะไรของศาสนาเขาก็จะสามารถที่ว่า สามารถฟ้องร้องอะไรเงี้ยฟ้องร้องแล้วก็ ลงโทษเราได้ โดยถูกต้องตามกฎหมายนะ เป็นการกลั่นแกล้ง คือคุณเป็นที่สังเกตมาอิสลามที่เล่นการเมืองนี้ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินะส่วนใหญ่ทำเพื่อพวกพ้องอย่างเดียว ไม่เหมือนไทยพุทธที่เป็นนักการเมืองเขาทำเพื่อประเทศชาติ นี่ทำเฉพาะส่วนของตัวเองและพวกพ้องอย่างเดียวครับที่ผ่านมาเสนอกฎหมายแต่ละฉบับนี่ มันเป็นการเอาเปรียบกันทั้งนั้นส่วนมาก ประกอบไปเช่นกฎหมายฮัจญ์ กฎหมายธนาคารอิสลามอะไรพวกนี้โควต้าต่างๆพวกนี้ เอาเปรียบคนทั้งประเทศทั้งนั้นครับเอาได้ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นกฎหมายที่เสนอกฎหมายฉบับนี้เกี่ยวกับการดูหมิ่นศาสนานี่ก็ คือเราไม่เห็นด้วยเพราะเราไม่ไว้วางใจที่จะให้ท่านออกกฎหมายต่อไป มาบังคับพวกเราได้เพราะว่า มันที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่า ท่านออกมากฎหมายแต่ละฉบับนี้ไปเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ของประเทศทั้งนั้นเลย กฎหมายฉบับนี้ก็ผมคิดว่าท่านก็คงจะออกมาเพื่อกลั่นแกล้งคนที่คนต่างศาสนาไม่สามารถพูดได้คือปิดปาก ไม่สามารถที่แสดงความคิดเห็นของเกี่ยวกับคำสอนของพวกท่านได้ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับขอแสดงความคิดเห็นแค่นี้ก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มนตรีครับ คือเราก็ไล่ดูครับท่านผู้ชมครับกฎหมายที่อิสลามออกมาแต่ละฉบับเนี่ยคนศาสนาอื่นได้ประโยชน์บ้างไหมพรบฮัจญ์ คนศาสนาอื่นได้ประโยชน์บ้างไหมครับ ไม่ได้เลย นะครับได้เฉพาะอิสลามอย่างเดียวได้ทั้งงบประมาณได้ทั้งเอาเจ้าที่รัฐไปทำงานให้ นะครับถ้าไม่ทำมีโทษติดคุก5 ปีปรับ 100,000 บาทบังคับอีกลงโทษอีก ออกกฎหมาย ลงโทษติดคุกถึง5 ปีฮะหนักกว่ากฎหมายอาญาอีกนะฮะ นะครับ ออกโดยสมัยพลเอกเปรมเนี่ยฮะ พลเอกเปรมถ้าอ้างว่าไม่เป็นอิสลามแล้วทำไมไปออกกฎหมายให้อิสลามแรงๆเพื่อบังคับคนไทยอะครับ พรบธนาคารอิสลามเป็นไงครับ ออกมาบริหารขาดทุนเป็นหมื่นๆเป็นแสนแสนล้าน ไม่ต้องรับผิดชอบสักบาท สามารถเอามัสยิดไปเป็นธนาคารได้สามารถเอาโต๊ะอิหม่ามคอเตบิยาเป็นนายธนาคารได้ อย่างนี้ไม่เอาเปรียบคนศาสนาอื่นแล้วครับ สามารถกู้เงินโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันดอกเบี้ยถูกๆได้ กู้มาแล้วไม่จ่ายเป็นหนี้เน่ายังไงก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆเผลอๆไม่ต้องเข้าเครดิตบูโรด้วย นะครับ หนี้ของเดิมยังไม่จ่ายยังให้เอางบประมาณนี้ไปโปะแล้วก็กู้ใหม่อีกได้อีก กู้ใหม่โดย ออกงบประมาณก้อนใหม่ไปให้เขาอีก ก็ยังทำอีก มีอะไรกันโควต้า กฎหมายอิสลามโควต้าให้อิสลามได้เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลยันจบมหาลัย เข้าเรียนโดยไม่ต้องสอบแข่งขันแม้กระทั่งตามมหาลัยดังๆของประเทศจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรนะฮะ มหิดลนะครับ มหาลัยดังๆไม่ต้องสอบ ได้โควต้าเข้าเรียน เรียนเสร็จจะเกะดีไม่ดีไงได้โควต้าเขาทำงานในกระทรวงทบวงกรมต่างๆกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการ เจ้าที่ตำรวจทหารได้หมด เอาเปรียบคนอื่นไหมเอาเปรียบคนศาสนาอื่นไหมครับเอาเปรียบ มีอะไรอีกอะ ให้โจรมุสลิมชายแดนใต้ฆ่าคนแล้วนะครับยังจะมีการให้สิทธิพิเศษกลับมา คืนถิ่นนะครับให้บ้านให้รถก็ไปออกโครงการแบบนี้ให้เขาอีก ฆ่าคนนะฮะ ก็ยังมีโครงการให้ขนาดนี้อีก นะครับ ผู้นำศาสนาอิสลาม เป็นสวได้ด้วย เป็นสวได้ด้วยมีโควต้าสวให้ศาสนาอิสลามด้วย เอาอีก นะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่างที่ออกมาเนี่ยอย่างที่พี่มนตรีบอก ทำเพื่ออิสลามอย่างเดียว ไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมเลยให้เฉพาะคนอิสลามอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วอย่างนี้ ไอ้กฎหมายมีศาสนาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า พอออกมาจริงๆเนี่ย คนศาสนาอื่นจะได้ประโยชน์บ้างไหมครับ หรือจะถูกไล่ ขยี้ถูกไล่ทำลายไล่ฟ้องติดคุก